เออมันอยากช่วยคือหยัง เออ
เดี๋ยวจังค่อยแปลก็ได้
พ่อเมื่อยก็นั่งเซาเด้อพ่อ
ถ้าตาไทยเมื่อยนั่งพักเด้อครับว่าสิ อืม เอาบ่ขึ้นดิเธอ เฮ็ดจั่งใดล่ะเอาบ่ขึ้น กินข้าวหลายๆฟ้าวใหญ่เนาะ สิได้มีแรงยกซอยตาเนาะ
มันสบายกู เออ เออ โอ้ย หน้าแดงแห้งบ่ออกนี่มันจังซั่นแหล้ว
<laughs>
เบ่งออกจนว่าหน้าแดงเห็นๆนั่นล่ะ แต่ว่าแห้งบ่ได้ออกเลยใส่แต่ปากเสียงซื่อๆเลยเนาะ
อืม บ่ขึ้นดอกพอแล้ว